ดีจ้า กินบักม่วงน้ำปลาร้านำกันเด้อค่ะมื้อนี้ได้พริกน้ำปลาร้ามะม่วง น้ำปลาร้า อืม อืม กินเลยค่ะมื้อนี้ พริกน้ำปลาร้า แซ่บๆนำกัน พริกแบบฉ่ำๆ พอดีมื้อนี้อยากส้มค่ะ เปิดตู้เห็นบักม่วง จัดเลย อืม ชื่นส่วงวะค่ะ ตาสว่างเลย ตาเหลื่อมๆ กินคนเดียวคือเก่าค่ะ แผ่นบางๆ น้ำปลาร้าแบบแซ่บๆ อืม เต็มปากเต็มคำมาก ส้มอยู่ค่ะแต่แซ่บ แจ่วปลาร้า หอมบัว อืมส้มค่ะ ส้มแต่ว่าแซ่บ อืม เออทำยังไงล่ะ อืม สุดยอดค่ะ สุดยอดเลย อืม ทั้งกินทั้งแซ่บ ทั้งสวยคำนี้ไง อืม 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 วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ